ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน การงานที่เคยเรื่อยๆเอื่อยๆ หรือซบเซาจะพุ่งทะยานขึ้น เติบโตก้าวหน้าขึ้น งานเยอะ งานหนัก เงินก็เยอะตาม แต่เงินไหลออก ดีที่หมุนเงินเก่ง ควบคุมจัดการได้ คนรอบข้างสนับสนุนดี งานยาก แต่แก้ไขจัดการได้ดี เพราะมีประสบการณ์สูง ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่ากลับมาขอเริ่มใหม่ แต่มีเงื่อนไขที่คุณต้องยอมถึงจะไปต่อได้ ความสัมพันธ์จะไม่เหมือนเดิม คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ถึงจุดอิ่มตัว ถ้าไม่เปลี่ยนแปลง มีสถานะตอนนี้ รักจะจางไปเรื่อยๆ แต่เหมือนยังไม่พร้อมเปลี่ยน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว จูนกันไม่ติด ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ทั้งคู่ เพื่อจูนกันได้ง่ายขึ้น ลดอัตราลงหน่อย ก็ไปต่อได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน และความรัก ประจำเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยอิงจากราศีเป็นหลักนะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนา คุณสามารถดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าท่านที่ทราบลัคนานั่นแปลว่าคุณต้องมีเวลาเกิดนะคะ แต่ว่าหลายๆท่านก็ไม่มีเวลาเกิดที่แน่นอนจะหาลัคนาไม่ได้ คุณก็จะดูดวงตามหลักของโหราศาสตร์แบบลัคนาเนี่ยไม่ได้ชัดเจนนักค่ะ ก็มาดูคลิปนี้ได้ค่ะราศีเนี่ยแค่มีวันเกิดแล้วก็เดือนเกิดก็สามารถทราบราศีได้แล้วค่ะ แต่ท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันนะคะ จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าต้องการทราบดวงเฉพาะตัวคุณ ก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description นี่แหละค่ะ การทำนายของเกดจะเป็นการอ่านสถิติให้ฟัง เกดไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะคะ ก็คือถ้าไพ่ออกมาแบบนั้นแบบนี้อยู่ในตำแหน่งนั้นนี้เนี่ยตามสถิติแล้วมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้าง ก็จะนำสถิติที่เก็บเก็บเอาไว้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินกันก่อนเลยนะคะ ไพ่ตั้งต้นเป็นไพ่แฮงแมน ดังนั้นการงานที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะซบเซา เรื่อยๆเอื่อยๆ แฮงแมนคือมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แต่ว่าเดินไปก็ยังไม่ถึงสักที เดินไปอยู่บนความมืดมิด การงานเนี่ยมันก็มีเข้ามามองเห็นแสงสว่างอยู่ไกลๆ แต่มันไม่เต็มไม้เต็มมือ จะทำอะไรมันก็ติดขัดติดขัด ลูกค้าก็อาจจะมาบ้างหายบ้างซบเซา หรือถ้าเกิดว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยการงานมันมีอุปสรรคปัญหาที่เรามองเห็นเบื้องหน้าว่ามันน่าจะแก้ไขได้ แต่แต่ละวันที่มันผันผ่านไปเนี่ยปัญหามาเต็มจัดเต็มตลอดเลยค่อนข้างที่จะเหนื่อย แต่ว่าไพ่ประจำตัวคุณเนี่ยโดดเด่นมากเพราะเป็นไพ่ของนักสู้และเป็นไพ่ของคนเก่งด้วยและเป็นไพ่ของผู้ชนะด้วยแต่ก็เป็นชัยชนะที่ได้มาแบบหืดขึ้นคอเหมือนกันเพราะเป็นราชาดาบดาบคืออุปสรรคปัญหาใหญ่หลวงเลยแต่ราชาก็สามารถเอาชนะได้และเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสดีๆที่พุ่งเข้าหาการงานจะพุ่งทะยานดีขึ้นถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของธุรกิจก็มีโอกาสที่จะมีลูกค้ารายใหญ่พุ่งเข้าหามาพร้อมกับเงินถุงเงินถังถ้าเกิดว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนก็มีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆดีๆที่มันตรงกับความรู้ความสามารถของคุณให้คุณได้แสดงฝีมือก่อนหน้านี้อาจจะมีความรู้สึกว่าทำอะไรแล้วบางทีมันติดขัดหรือว่าทำอะไรแล้วบางทีมันยังไม่ใช่อ่ะมันยังไม่ตรงกับสิ่งที่คุณถนัดแต่ตอนนี้จะได้โปรเจกต์โครงงานที่ตรงกับสิ่งที่คุณถนัดทำให้คุณมีความมั่นอกมั่นใจที่จะต่อสู้แก้ไขฝ่าฟันการงานยังมีปัญหาแต่พอมันมีความมั่นใจมันก็แก้ไขได้ดีในไพ่ประจำตัวอีกใบหนึ่งของคุณก็คือไพ่ผู้วิเศษอันนี้เป็นไพ่ที่ดีมากแปลว่าหยิบจับอะไรก็ทำสำเร็จหมดเปรียบดั่งผู้วิเศษถึงแม้จะมีปัญหาปัญหาที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเดิมๆคุณมีประสบการณ์สูงมากคุณมีความรู้ความสามารถกับงานที่คุณกำลังจะได้รับมอบหมายตรงนี้ซึ่งเป็นงานที่คุณถนัดทำให้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานที่มีปัญหาแต่คุณเคยทำมันมาก่อนคุณรู้ว่าคุณจะแก้ไขปัญหาอย่างไรจึงไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับคุณแต่คนภายนอกมองเข้ามามองว่ามันคือปัญหาใหญ่แต่ตัวคุณเองเนี่ยคุณเคยผ่านมาหมดและปัญหาเหล่านี้นะจิ๊บจอยสำหรับคุณมากเพียงแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าการไปทำงานแต่ละวันมันคือการไปดิวกับปัญหามันคือการไปแก้ไขปัญหาคนรอบข้างสนับสนุนช่วยเหลือคุณดีก็จริงแต่เขาก็ค่อนข้างจะพึ่งพาคุณมองว่าคุณเป็นที่พึ่งในการแก้ไขปัญหาให้คุณเป็นผู้นำให้คุณเป็นหัวหอกในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็เลยเหนื่อยหน่อยคุณจะต้องสู้บุกตะลุยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาทางด้านการงานแต่ก็ดูว่าคุณก็มีแรงมีพลังแล้วก็มีความสามารถมีศักยภาพสูงพอที่จะสู้ตรงนั้นทำให้การงานของคุณก้าวหน้าขึ้นค่ะเจ้านายจะมองเห็นถึงศักยภาพของคุณมีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงจุดที่จะต้องมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้แสดงฝีมือแล้วก็ได้รับคำชมได้รับคำสรรเสริญเยินยอจากเจ้านายหรือว่าลูกค้าส่วนในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งเนี่ยพื้นดวงแต่ละคนจังหวะอาจจะมาไม่พร้อมกันนะคะแต่อย่างน้อยในช่วงเวลานี้ต้องได้อะไรดีๆที่เป็นคำชมคำสรรเสริญหรือของขวัญของกำนัลเล็กๆน้อยๆจากเจ้านายหรือลูกค้าเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับคุณว่าการงานของคุณมันก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง นะเจ้านายมองคุณดีแต่อาจจะช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้มากนักนะเพราะว่าการงานคุณยากบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะมีประสบการณ์การทำงานตรงนั้นเนี่ยมากกว่าเจ้านายด้วยซ้ำสำหรับคนที่ไม่ได้มีเจ้านายคุณก็มีลูกค้าบางทีลูกค้าก็ไม่ได้รู้หรอกว่าจะต้องทำงานอย่างไรเพื่อที่จะได้สินค้าและบริการที่เขาต้องการแต่ตัวคุณรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะประกอบสินค้าหรือ provide บริการนั้นๆให้ลูกค้าเนี่ยเขา พอใจให้ได้ ซึ่งคุณก็จะทำได้ดี ลูกค้าก็ชื่นชม เพื่อนร่วมงานเนี่ยดีนะคะ ก็ประสานงานราบรื่นดี เพียงแต่ว่าเขาหวังพึ่งคุณไปหน่อย ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ไอเดียอะไรใหม่ๆจากเพื่อนร่วมงาน จะเป็นคุณนั่นแหละ ที่จะมีไอเดียใหม่ๆ แล้วมาบอกเพื่อนร่วมงาน และเพื่อนร่วมงานก็พร้อมที่จะร่วมมือ พร้อมที่จะช่วยเหลือทำงานกันเป็นทีมได้ดี แต่ใครก็ตามที่มีลูกน้องในช่วงเดือนนี้ลูกน้องจะหน่วงหน่วงหน่อย ยังทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพมากนัก หรือบางทีลูกน้องเนี่ยอาจจะมามาหายหายนะคะ อาจจะเจ็บป่วยนะคะ ก็เลยมาทำงานบางวัน อีกบางวันก็อาจจะหยุดไปลาป่วยไป ลูกน้องอาจจะขาดมือไปสักหน่อยก็อาจจะต้องเหนื่อยในการที่จะต้องไปทำงานแทนลูกน้องตรงนี้นิดหน่อยค่ะ ทางด้านของการเงินเนี่ยเมื่อมีโอกาสดีๆเข้ามาการเงินดีๆก็เข้ามาด้วยนะคะโดยเฉพาะเจ้าของกิจการเนี่ยมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาเนี่ยก็มีเงินถุงเงินถังพุ่งเข้ามาด้วยหรือว่าฟรีแลนซ์ก็ตามเนี่ยมีงานเต็มไม้เต็มมือเลยก็ทำให้เงินก็เต็มไม้เต็มมือตามไปด้วยส่วนมนุษย์เงินเดือนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้พวกค่าคอมก็มีโอกาสที่ค่าคอมของคุณจะสูงในเดือนนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่ในจุดที่เงินเดือนมัน fix ไม่ได้มีค่าอะไรเป็นพิเศษเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาในรูปแบบของของขวัญของกำนัลที่เจ้านายหรือว่าลูกค้าเขาให้เพื่อเป็นการตอบแทนเพื่อเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมจากเงินเดือนของคุณทำให้คุณมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นและถ้าเกิดว่างานหลักไม่ได้หนักจนเกินไปลองมองหางานเสริมดูงานเสริมก็เป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้เงินเพิ่มอย่างอู้ฟู่ได้อันนี้คือเรื่องของรายรับแต่รายจ่ายนี่สิได้ไพ่หมุนเงินมือเป็นระวิงเลยดังนั้นเนี่ยรับเข้ามาแล้วก็มีรายจ่ายจุกจิกให้ต้องจ่ายออกไปนะมีปัญหาในเรื่องของอาจจะเป็นข่าวของแตกหักเสียหายหรือส่วนใหญ่นะน่าจะเป็นเรื่องนี้มากกว่าบริวารของคุณต้องใช้จ่ายเงินเยอะนะเพราะว่าไพ่ในตำแหน่งบริวารเนี่ยหน่วงๆทีเดียวไม่ว่าคุณจะมีลูกบุตรหลานลูกน้องหรืออาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะที่มีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายไม่ว่าเขาจะเจ็บป่วยค่ะเราเรียนเอ่ยหรือว่าเขาไปเจออุบัติเหตุอะไรมาเอ่ยแล้วเราก็อาจจะต้องไปช่วยเขาซ่อมแซมรถที่เขาไปเจออุบัติเหตุอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆคือบริวารของคุณนะต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ต้องการเงินแล้วคุณเนี่ยก็ต้องไปช่วยเหลือตรงนั้นด้วยเพราะว่าเขาอยู่ในความรับผิดชอบของคุณตรงนี้ก็อาจจะหมุนเงินเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ว่าก็หมุนได้ดีคุณมีศักยภาพสูงในการควบคุมจัดการการหมุนเงินตรงนี้ได้ดีแต่อาจจะเก็บเงินได้ไม่เยอะเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้แต่ไม่ได้แตะเงินเก็บเดิมเงินเก็บเดิมก็อยู่ของมันนะคะแต่เงินของเดือนนี้ที่เข้ามาอู้ฟู่เนี่ยบางทีเนี่ยมันเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่เหมือนกันค่ะอย่างไรก็ตามไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ Justice นี่คือไพ่หนึ่งที่บอกว่าความรู้ความสามารถของคุณเป็นที่ประจักษ์แล้วก็เป็นไพ่ที่บอกว่าคุณจะได้รับงานที่ถูกโฉลกกับดวงของคุณที่ตรงกับความรู้ความสามารถของคุณนะส่วนในเรื่องของการเงินเชื่อว่าถ้าคุณได้ไพ่ Justice เนี่ยคุณจะควบคุมจัดการการเงินได้ดีค่อนข้างจะ balance ถึงแม้ว่าจะเข้ามาแล้วไหลออกก็คิดว่าจะไหลออกแบบ flow flow นะคะไม่ได้ดูว่าอัตคัดอะไรค่ะ
ยังไงรบกวนฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย มีภาพไพ่ของคนเก่าวนกลับมาในตำแหน่งของคนรัก ดังนั้นใครก็ตามที่รอคอยคนรักเก่าอยู่เนี่ยมีโอกาสทีเดียวที่จะกลับมา ส่วนใครก็ตามที่ไม่ได้มีคนรักเก่านะคะ เดือนนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีใครนะ หรือบางทีเนี่ยไม่เคยมีคนรักเก่าแต่อาจจะเคยมีคนที่เคยกิ๊กกิ๊กกันมา หรือว่าแอบรักแอบชอบ หรือว่าคนที่เคยคุ้นมาก่อนอาจจะกลับมาได้ แต่ว่าก็ไม่ได้โดดเด่นเท่ากับคนที่เคยมีคนรักเก่านะคะ ซึ่งตรงนี้จะโดดเด่นมากที่จะวนกลับเข้ามา แต่กลับเข้ามาแล้วมันก็มีแต่อยู่ดีค่ะ เพราะว่าเขากลับเข้ามาพร้อมกับเงื่อนไขนะ ถ้าเข้ามาพร้อมกับไพ่ห้าดาบก็แปลว่าเขาไม่ได้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรเพื่อคุณ แต่ว่าความรักมันมีปัญหา มันเคยอึมครึม มันเคยมีเรื่องของคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์ หรือเคยมีเรื่องของการที่มีปัญหาแล้วไม่คุยกันไม่คอมมูนิเคตกันทำให้ต้องจรจากกันมาเนี่ยพอมาตอนนี้เนี่ยเขายังคิดถึงคุณอยู่ก็จริง กลับมาก็จริง แต่ว่าเขาต้องการให้คุณเปลี่ยนแปลง แล้วว่าด้วยไพ่ใบนี้เขาไม่ต้องการจะเปลี่ยน คือถ้าเกิดว่าเขาต้องการให้คุณเปลี่ยน แล้วตัวเขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนที่จะปรับจูนเข้าหาคุณด้วยเนี่ย อันนี้ถือว่าดี เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันเคยผิดพลาดไปเนี่ย มันก็ต้องปรับต้องเปลี่ยนเพื่อที่จะให้มันจูนกันติดดีขึ้น แต่พอเขาได้ไพ่แบบนี้เนี่ยแปลว่าเขามองว่ามันเป็นความผิดของคุณนะ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยคืออะไรอ่ะสมมติว่าสมมติเขานอกใจ เขาก็ไม่ได้โทษตัวเอง เขาก็โทษว่าคุณนั่นแหละทำให้เขานอกใจ อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่อาจจะไม่ใช่แบบนี้เป๊ะนะคะ อาจจะเป็นปัญหาอื่นก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณผิดจริงๆก็ได้นั่นแหละ แล้วเขาก็เข้ามาเพื่อที่จะบอกว่าเขาว่าก็ยังไม่สามารถจะลืมคุณได้หรอก แต่ว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงนะ ต้องยอมเปลี่ยนแปลงเพื่อเขาเพื่อรักครั้งนี้ใจคุณเนี่ยมีความโหยหาเขาอยู่แล้ว คิดถึงเขาอยู่แล้ว พอเขากลับมาเนี่ยมันก็ก่อเกิดประกายดีๆในหัวใจ ก็รู้สึกว่ามันเป็นความรักที่เราได้กลับคืนมาแล้วเนี่ย เราก็หวงแหนละอยากจะรักษามันเอาไว้ ในเบื้องต้นเงื่อนไขนั้นที่เขาเสนอว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เบื้องต้นก็อยากจะทำให้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าก็จะมีความตะขิดตะขวงใจว่าเอ๊ะเราต้องเปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้ เราต้องแก้ไขนิสัยอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขาล่ะ แต่ว่าเบื้องต้นก็ดูว่าอยากจะทำ เพราะว่าเราโหยหาเขาโหยหาความรักอยากจะได้เขากลับมา ก็เป็นไพ่เดอะซันในเบื้องต้นก็ดูว่าดีนะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นในจุดหนึ่ง แต่เมื่อดำเนินไปเรื่อยๆค่ะ ก็อย่างที่บอกคือเมื่อเขามองว่าเราเป็นคนผิด เมื่อเขามองว่าเราจะต้องเป็นฝ่ายเปลี่ยนแปลงอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย มันก็เริ่มไม่ค่อยตอบโจทย์คุณเท่าไหร่หรอก เพราะคุณก็เหนื่อยกับการที่คุณจะต้องเปลี่ยนอยู่ข้างเดียว แล้วคุณก็ต้องเดินทางเข้าไปหาเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แทนที่จะเดินทางมากัน ห้าสิบห้าสิบ มาเจอกันตรงกลาง ทำให้รักต้องยอมเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเท่าไหร่ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงอยู่ในจุดหนึ่งเหมือนกันนะ แต่พอมันดำเนินไปเป็นไพ่สี่ถ้วยเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกไม่ค่อยพออกพอใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้และได้เขากลับมาแต่ว่าเราไม่มีความสุขไม่รู้จะได้กลับมาทำไมแล้วก็ยังไปจบด้วยไพ่ของความจุกจิกรำคาญใจจบด้วยไพ่เลขสามและไพ่ใบนี้ยังบอกอีกว่าถ้าเคยมีปัญหาเรื่องของคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรักซ้อนหรือจะเป็นเรื่องของรักซ้อนไม่เกี่ยวเลยอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูงเขาหรือเราที่เข้ามายุ่งวุ่นวายทำให้ชีวิตรักชีวิตคู่เนี่ยมันต้องแตกแยกกันไปเนี่ยปัญหาเหล่านั้นยังวนกลับมาอยู่ปัญหาเหล่านั้นไม่แก้โดยเฉพาะถ้าปัญหาเหล่านั้นเป็นปัญหาทางฝั่งเขา ยิ่งวนใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าตัวเขาเองไม่คิดจะแก้ทางฝั่งเขาอยู่แล้ว เขาก็คิดว่าคุณนั่นแหละจะต้องปรับตัว เข้าหาสังคมเพื่อนฝูงของเขา พ่อแม่ญาติพี่น้องของเขา ต้องเป็นฝ่ายคุณที่เปลี่ยนแปลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มันทำให้เป็นความรักที่เหนื่อย จริงๆแล้วกลับมาแบบนี้ไม่ต้องกลับมาดีกว่า มันก่อเกิดประกายความหวังให้กับคุณแค่ชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เข้าสู่อีรอบเดิมค่ะ เพราะว่าความรักเนี่ยถ้าให้เปลี่ยนแปลงฝ่ายเดียวเนี่ยมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ดังนั้นก็ต้องเตือนเอาไว้ก่อนว่ามันเป็นความรักที่คุณต้องทดเอาไว้ในใจว่ามันมีความสุขแค่ชั่วครู่ชั่วยามนะคะ สุดท้ายแล้วจะวนไปสู่ปัญหาเดิมค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ไพ่ตั้งต้นเนี่ยมันเป็นไพ่ของความรู้สึกที่มันมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน ดำเนินมาอย่างเงี้ยมาสักพักใหญ่แล้ว มันถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลง มันถึงจุดอิ่มตัวนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแนะนำบอกว่าต้องเปลี่ยนสถานะได้แล้ว เพราะมิฉะนั้นเนี่ยพอมันถึงจุดอิ่มตัวแล้ว พอกราฟมันพุ่งขึ้นสูงแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ไปต่อ ไม่เปลี่ยนสถานะไปมันจะไม่พุ่งแล้วนะ มันจะต้องตกลงมาแล้ว ดังนั้นกราฟความรักเนี่ยมันไม่ใช่ว่ารักมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มันมีเกณฑ์จางอยู่แล้ว มันมีเกณฑ์ที่ว่ามันจะชินกับการมีกันและกันจนความรักถาโถมมันไม่ได้ก่อเกิด เมื่อความสัมพันธ์มันไม่ได้พัฒนาการที่เราเป็นแค่คนคุยอยู่นั่นแล้วเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันไม่ได้มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมและมันก็ได้เรียนรู้กันแค่การคุยกันไม่ได้เรียนรู้กันในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงเขาสังคมเพื่อนฝูงเราเพราะว่าเราคุยกันแค่สองคนไม่ได้มีคนอื่นมารับรู้มารู้จักไม่ได้รู้ว่าถ้าเราเจอสถานการณ์ที่คนรอบข้างรับรู้แล้วว่าเราเป็นคู่กันรักกันเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรจะวางตัวอย่างไรจะมีปัญหาอะไรคือมันไม่ได้มีจุดนั้นให้ได้รับรู้เลยเพราะว่ามันเป็นความรักในความลับหรือรู้กันแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองดังนั้นตอนนี้มันถึงจุดอิ่มตัวนะคะต้องเปลี่ยนนะทีนี้ มันมีเกณฑ์ว่าไม่พร้อมจะเปลี่ยนด้วยกันทั้งคู่เนี่ยสิเพราะว่าไพ่ประจำตัวคุณก็เป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์มากแล้วก็ยังอยากเลือกเลือกอยู่ไพ่ประจำตัวเขานี่เป็นไพ่ของคนลับๆล่อๆนะมีโอกาสทีเดียวว่าเขาอาจจะไม่ได้มองมองคุณคนเดียวคุณน่ะเป็นหลักคุยกับคุณเนี่ยคือดีที่สุดแต่คุณอาจจะไม่ใช่เป็นคนเดียวของเขาอาจจะคุยซ้อนมาหรืออาจจะยังไม่ถึงขั้นคุยซ้อนกับใครแต่ก็เปิดโอกาสตัวเองให้มองมองคนอื่นอยู่เสมอๆดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยการที่จะเปลี่ยนสถานะตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมด้วยกันทั้งคู่ถึงแม้ว่ามันจะมาถึงจุดอิ่มตัวจุดอิ่มตัวตรงนี้ไม่ได้หมายความว่ารักกันจนจุกอกรักกันจนอิ่มตัวแต่มันหมายความว่าความรักมันไปต่อมันพัฒนาไม่ได้เพราะมันไม่ได้เรียนรู้กันและกันในสถานะอื่นมันเรียนรู้กันและกันในสถานะคนคุยอ่ะมันเรียนรู้กันได้ไม่มากพอค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยอิ่มตัวมันได้แค่นี้กับสถานะนี้ต้องเปลี่ยนสถานะแล้วแต่ดูไม่ค่อยจะพร้อมด้วยกันทั้งคู่ตัวคุณเองเนี่ยก็ได้ไพ่ของคนที่มีชีวิตที่อาจจะคึกคักนะคะมีอะไรให้ได้ทำมีการงานหรือว่า มีการเดินทาง ตัวเขาเองมีโอกาสที่จะได้พบปะกับคนใหม่ๆเยอะในช่วงนี้ มีงานสังสรรค์ มีงานปาร์ตี้ ดังนั้นคุณทั้งคู่นะมีเสน่ห์แรงจัดๆทั้งคู่เลย จึงมีโอกาสที่ก็ยังไม่พร้อมหรอกที่จะให้สถานะกันและกัน ยังไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในตอนนี้ เพราะว่าก็รู้สึกดีที่มีกันและกันเป็นคนคุย แล้วก็รู้สึกดีด้วยที่ยังมีโอกาสที่จะได้มองมองคนอื่นด้วย แต่สถานการณ์เนี่ยมันบีบบังคับแล้วนะ มิฉะนั้นมันจะจางๆลงไปแล้วหลังจากนี้นะ มันอาจจะยังไม่ได้จางในเดือนนี้ แต่หลังจากนี้จะค่อยๆจางไปเรื่อยๆด้วยไพ่ที่ดำเนินไปจบด้วยไพ่ดาบนะคะ นั่นแปลว่ามันจะไม่ได้ใช่แค่เรื่องของความสนุกที่ได้มีกันและกันในการเป็นคนคุยแล้ว มันจะเป็นเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงมากมายรอบข้างที่จะมากดดันเอ่ยสิ่งแวดล้อมเอ่ยอุปสรรคปัญหาเอ่ยที่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยมันห่างมันจางลงไปทุกทีค่ะ ทีนี้มันมีโอกาสที่คุณทั้งคู่ก็ยอมจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันถึงแม้ว่าจะยังไม่พร้อม เพราะมันมีไพ่ของการควบคุม ควบคุมจัดการหัวจิตหัวใจของคุณทั้งคู่ ไม่ให้มันวอกแวก ไม่ให้มันเป็นคนศีลต่ำ คือไปคุยซ้อนมีคนคุยอยู่แล้วก็ยังไปคุยเยอะแยะมากมายอีก มีไพ่พระเข้ามากำกับด้วย ไพ่พระก็คือคนที่พยายามจะทำให้มันผุดผ่องบริสุทธิ์นะคะ การคุยซ้อนมันอาจจะไม่ถึงขั้นผิดศีลธรรมนะ แต่มันก็ไม่ผุดผ่องบริสุทธิ์นะคะ ทีนี้พอไพ่พระเข้ามากำกับเนี่ยมันก็จะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยก็พยายามแหละที่จะไม่วอกแวกไม่ไปหาตัวเลือกอื่นๆ ก็พยายามที่จะโฟกัสอยู่กับคนคุยคนเดียวคนนี้ พยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่เหมือนกันในจุดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลัง แต่ก็มีความลังเล เพราะว่าไพ่ประจำตัวคุณและไพ่ประจำตัวเขาเนี่ยยังลังเลลังเลอยู่เลย ยังไม่ค่อยมั่นใจในกันและกันว่าเราจะเลือกคนนี้จริงเหรอ หรือเขาจะเลือกเราดีจริงเหรอนะคะ แต่สถานการณ์เนี่ยมันอาจจะบีบบังคับว่ามันจำเป็นจะต้องมีสถานะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงและมิเช่นนั้นเนี่ยมันอาจจะมีเหตุที่จะทำให้ห่างกันไป ยกตัวอย่างเช่น มันดำเนินมาก็เป็นคนคุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็เจอกัน ในที่ทำงานก็เจอกันแล้วก็ดูเหมือนกับเพื่อนร่วมงานแต่จริงๆแล้วแอบคุยกันอยู่คนรอบข้างไม่รู้แต่มันอาจจะมีหน้าที่การงานไม่ของคุณก็ของเขาที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปอยู่ในจุดที่ไม่ได้เจอเขาบ่อยหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ต้องเปลี่ยนงานอยู่ในจุดที่ไม่ได้เจอกันบ่อยเหมือนเดิมแล้วเนี่ยสถานการณ์รอบข้างมันบีบให้เปลี่ยนไม่ให้ได้เจอกันเยอะขึ้นแล้วยังไม่มีสถานะอีกเนี่ยพอได้ไปเจออะไรใหม่ๆเนี่ยอาจจะจางๆไปอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆให้เห็นภาพนะคะแต่อาจจะเป็นสถานการณ์แบบอื่นก็ได้ดังนั้นก็ต้องเปลี่ยนสถานะณเดือนนี้แหละถ้าเดือนนี้ไม่ได้เปลี่ยนสถานะโอกาสที่จะไม่เปลี่ยนสถานะก็มีนะคะถ้าจบด้วยไพ่ดาบแบบนี้นะแต่โอกาสที่จะเปลี่ยนก็มีเหมือนกันเพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune ก็อยู่ในตำแหน่งสำคัญคือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ค่ะถ้ารักแล้วยอมเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้จากคนคุยไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนยังมีโอกาสที่จะไปต่อกันได้ยาวๆค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ไพ่ตั้งต้นเนี่ยดีนะคะ เป็นไพ่ของความรักที่เป็นพื้นฐานของคุณทั้งคู่ แปลว่าโดยพื้นฐานแล้ว โดยในใจลึกๆแล้วเนี่ยก็ยังรักกันดีอยู่ แต่ว่าไพ่ประจำตัวคุณและไพ่ประจำตัวเขาเนี่ยไม่ดีเลย คุณได้ความรู้สึกหน่วงๆกับความรักความสัมพันธ์ แถมยังได้ไพ่ของคนที่เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยยอมคนอีกต่างหาก มีอีโก้สูงนะคะ ส่วนเขาเนี่ยได้ไพ่ของความเบื่อหน่ายกับปัญหาจุกจิกจุกจิกในความรักความสัมพันธ์ แล้วก็พร้อมที่จะเดินถอยหนีกับปัญหาไม่พร้อมที่จะหันหน้าเข้าหา เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาไม่พร้อมที่จะหันหน้าเข้าหาคุณ เพื่อที่จะคุยในการแก้ไขปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือบางครั้งเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นราชินีดาบ ซึ่งเป็นคนที่หันหน้าเข้าหาแล้วมันไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาในทิศทางที่คุณจะฟังเขา อันนี้คือความรู้สึกของเขานะ เขารู้สึกว่าถ้าปัญหารักมันก่อเกิดเนี่ย ถ้าจะแก้ไขปัญหา ถ้าเขาเข้ามาคุยกับคุณเนี่ย มันจะเป็นการแก้ปัญหาด้วยวิธีของคุณ ซึ่งเขารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่วิธีที่เขาต้องการ ก็เลยแหนงหน่ายไปดีกว่า หันหลังไปดีกว่า กลายเป็นว่ามันเลยจูนกันไม่ติด คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็มองอีกฝ่ายนึงว่าไม่ฟัง ต่างมองอีกฝ่ายนึงว่าคงคุยกันแล้วไม่รู้เรื่อง คงคุยกันแล้วแก้ปัญหาไม่ได้ หรือแก้ปัญหาไปในทิศทางที่เราไม่ได้อยากจะให้เป็นเลยไม่คุยกันดีกว่า จูนกันไม่ค่อยติดทั้งๆที่พื้นฐานแล้วเนี่ยยังมีความรักให้แก่กันอยู่ และความรักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหน่วงๆนะคะ ทีนี้มันมีภาพไพ่ของตัวเลือกทางเลือกใหม่ๆ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าอยู่ในจุดเดิมๆเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ค่ะ มันจะยิ่งคุยกันไม่รู้เรื่อง มันจะยิ่งหมางเมินกันไป ยิ่งมองหน้ากันไม่ติดด้วย บางทีเนี่ยหาเรื่องที่เป็นเรื่องทะเลาะกันใหญ่ๆไม่เจอ แต่หาเรื่องที่จะคุยกันให้มันรู้เรื่องคุยกันแล้วมัน smooth ให้มันเอออหรือคุยกันแล้วมันชุ่มชื่นหัวใจก็ไม่มีเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยตอนนี้มันมีเกณฑ์ที่อาจจะมีอะไรเข้ามาช่วยให้คุณทั้งคู่จูนกันได้ง่ายขึ้น แต่มันต้องเปลี่ยนแปลงต้องลดอัตรานะคะ มีภาพไพ่ความรักเข้ามาอยู่ติดตัวคุณนะ แล้วมีภาพไพ่เด็กเข้ามาด้วย ดังนั้นอาจจะมีตัวเชื่อมที่เป็นลูกของคุณ หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงร่วมกัน หรือว่าบริวารอะไรก็ตามอ่ะนะคะ ที่อาจจะมาเป็นตัวเชื่อมตรงนี้ แต่คุณทั้งคู่เนี่ยต้องพร้อมที่จะปรับจูนเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย ถ้าไปต่อในรูปแบบเดิมๆ ลักษณะเดิมๆ ไปต่อไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคุณเป็นราชินีดาบก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยึดเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง มีความใจร้อนด้วย ส่วนเขาเนี่ยได้ไพ่ของคนที่หันหลังหนีปัญหา ซึ่งตรงนี้มันก็แก้ไขไม่ได้ตัวคุณเองอะราชินีดาบข้อดีคือพร้อมจะแก้ปัญหา แต่เป็นการแก้ไขปัญหาที่อาจจะไม่ได้ฟังคนอื่นเท่าไหร่ ส่วนเขาหนีปัญหามันก็ไม่รู้จะแก้ยังไงในเมื่อมันเป็นปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่มันต้องร่วมกันแก้ไขนะ จะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแก้มันก็ไม่ได้ ทีนี้ถ้ามีลักษณะนิสัยแบบนี้มันแก้ปัญหาร่วมกันไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณก็อาจจะต้องลดความเฟสของคุณลง คุณก็อาจที่จะต้องพร้อมที่จะฟังเขา แล้วก็พร้อมที่จะยอมลดอะไรบางอย่างที่เป็นเงื่อนไขของคุณ เพื่อที่จะไปเจอกันตรงกลางกับเขา ตัวเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในการที่พร้อมที่จะเผชิญกับปัญหา พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันกับคุณด้วย ไม่ใช่เดินหนีเดินหนีนะคะ บางทีมีจุดเหมือนกันที่ว่าคุณอยากจะคุยอยากจะเคลียร์นะ แต่เขาเดินหนีเขาบอกเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ไม่อยากคุยไม่อยากเคลียร์อย่างเงี้ยนะคะ เดินหนีปัญหา คิดว่าปัญหามันจะคลี่คลายได้ด้วยตัวของมันเองมันไม่ได้นะคะ ซึ่งบางครั้งมันอาจจะเป็นปัญหาที่ไม่ได้เกี่ยวกันแค่คุณสองคนด้วยนะ อาจจะเป็นเรื่องของบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่เข้าแทรกแซงด้วย มีโอกาสทีเดียวที่จะเป็นปัญหาในเรื่องของรักซ้อน ซึ่งรักซ้อนเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณถูกกระทำแค่ฝ่ายเดียวนะ คุณอาจจะเป็นคนไปกระทำเขาก็ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันต้องร่วมกันแก้ปัญหา เพราะมันคือชีวิตคู่ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไปมีรักซ้อนหรือเขาอาจจะไปมีรักซ้อน แต่มันก็เป็นปัญหาของคู่ มันเป็นปัญหาของคนรักที่ก็จะต้องเข้ามาร่วมพัวพันกับปัญหานี้ด้วย ดังนั้นก็ต้องร่วมกันนะช่วยกันแก้ไขนะคะ ทีนี้มันมีไพ่ที่ดำเนินไปเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ดี ดังนั้นถ้าคุณและเขายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะมาคุยมาถกกันในการที่จะคุยเคลียร์ปัญหา ถือว่ามีทิศทางที่ดีที่มีโอกาสนะคะที่จะไปต่อกันได้ แต่อาจจะต้องลดอัตราเยอะๆหน่อย ลดความเป็นตัวตนของทั้งคุณและเขาอะเยอะๆหน่อย มีโอกาสค่ะ มีทั้งไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ซึ่งแปลว่าความชีวิตคู่ยังมั่นคงอยู่ มีทั้งไพ่แปดเหรียญซึ่งแปลว่ามันจะมีการสม่ำเสมอกันมากขึ้นในการที่จะคุยกัน ในการที่จะปรับจูนเข้าหากัน แล้วแปดเหรียญเนี่ยเป็นเรื่องของการทำหน้าที่ที่ดีต่อกันด้วย ไพ่จบไพ่สรุปยังเป็นไพ่ความรักเลย นั่นแปลว่ายังมีความรักหวานแหววโรแมนติกให้แก่กันได้อยู่ หลังจากที่เรายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันแล้ว ยังปรับจูนกันได้ดีค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก ค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปติดตามรับฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ